พี่น้อง อันนี้มะขามเทศของเราเป็นดอกแล้ว เป็นดอกแล้ว เมื่อวานแม่เดียบก็ซอยไปกินอยู่ค่ะ แต่ลูกติดไม่เยอะเนาะค่ะเนาะ สะออนดอกเป็นย่อยๆ เป็นแต่เหง้าไปเลยเด้ค่ะพี่น้อง สะออนดอกเป็นย่อยๆ เป็นแต่เหง้าไปเลยเด้ค่ะพี่น้อง เป็นหน่วยเป็นลูกเป็นผล เนาะ บัดที่นี่ ตอนเช้าเลาะสวนข้าวโพด <laughs> ยามมื้อแลงเลาะสวนผักหวาน เลาะสวนผลไม้ค่ะ เพิ่นบ่ทันได้ออกดอกหลายปานนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่แหละความสุขของเราเนาะ คนทำสวน สะออนดอกเป็นย่อยๆ เป็นแต่เหง้าไปเลยเด้ค่ะพี่น้อง เป็นแต่เหง้าขึ้นไปเลยพุ้นนะ ปีนี้ดอกดกแฮงค่ะพี่น้อง ดอกดกมากเนาะ เดี๋ยวถ้ามันสุก เดี๋ยวสิเอิ้นมากินนำพี่น้อง มาดูมะไฟของเราเบิ่งเนี่ย ดอกเป็นย่อยๆ สะออน สะออน สะออนแม่เด็บ <laughs> สะออนหลาย ก็มีความสุขกับตรงนี้ค่ะพี่น้อง ตอนเช้าเลาะสวนข้าวโพด <laughs> ยามมื้อแลงเลาะสวนผักหวาน เลาะสวนผลไม้ค่ะ พืชเห็นต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้เพิ่นเจริญงอกงามมา มันก็เป็นความสุขอันในทางใจของคนชอบปลูกเนาะค่ะเนาะ คนชอบปลูกพวกเนี้ยพี่น้อง ในแต่ละวัน ในแต่ละช่วงเวลาเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ตัวตนที่แท้จริง <laughs> ความ มาดูมะไฟของเราเบิ่งเนี่ย ดอกเป็นย่อยๆ สะออน สะออน สะออนแม่เด็บ <laughs> สะออนหลาย ก็มีความสุขกับตรงนี้ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ชีวิตตัวตนที่แท้จริงของแม่เด็บล่ะนี่ <laughs> ตัวตนที่แท้จริงเนาะ โอ้ย สะออน เป็นหน่วยเป็นลูกเป็นผล เนาะ บัดที่นี่เนาะ ส้มเขียวหวานเฮาก็มี ลิ้นจี่ ลำไย ปลูกหมดทุกอย่างละค่ะพี่น้องคะ ลองเบิ่งว่าอันไหนจะได้กินไม่ได้กินเนาะ ทรงจำครึ่งหนึ่งของชีวิตเนาะค่ะเนาะ คอนเทนต์ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะเนาะ ถึงจะไม่ดังไม่ปังเนาะ แต่เราก็เดินไม่หยุด สู้ๆ น้องมีความสุขเนาะ มีความสุขที่เฮาได้เฮ็ดได้สร้าง แล้วก็เห็นเพิ่นเจริญงอกงาม เฝ้าดูว่าการเจริญเติบโตของเขา ทรงจำครึ่งหนึ่งของชีวิตเนาะค่ะเนาะ คอนเทนต์ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะเนาะ ถึงจะไม่ดังไม่ปังเนาะ แต่เราก็เดินไม่หยุด สู้ๆ เพิ่นบ่ทันได้ออกดอกหลายปานนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่แหละความสุขของเราเนาะ คนทำสวน ตอนเช้าเลาะสวนข้าวโพด <laughs> ยามมื้อแลงเลาะสวนผักหวาน เลาะสวนผลไม้ค่ะ เราชอบอะไรเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮามักอีหยัง โอ้ โอ้ ย่างกะเซหน้าเซหลัง ตกสูงตกต่ำ อันเพิ่นขุด อันนี้ ไปตะปลูกหญ้าเพิ่นเนาะ มันแม่เด็บ อันนี้ ความสุขที่ซื้อไม่ได้ หาซื้อบ่ได้ แม่เด็บก็มีความสุขกับตรงนี้เนาะค่ะเนาะ มีความสุขกับตรงนี้ เอาในแต่ละวัน ในแต่ละช่วงเวลาเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ตัวตนที่แท้จริง <laughs> ความพี่น้อง อันนี้มะขามเทศของเราเป็นดอกแล้ว เป็นดอกแล้ว เมื่อวานแม่เด็บก็ซอยไปกินอยู่ค่ะ แต่ลูกติดไม่เยอะเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ชีวิตตัวตนที่แท้จริงของแม่เด็บล่ะนี่ <laughs> ตัวตนที่แท้จริงเนาะ โอ้ย สะออนน้อง มีความสุขเนาะ มีความสุขที่เฮาได้เฮ็ดได้สร้าง แล้วก็เห็นเพิ่นเจริญงอกงาม เฝ้าดูว่าการเจริญเติบโตของเขา ออนซอนบ่ เบิ่งแหน่ เป็นย่อยๆ อยู่เนาะ เป็นรากๆ อยู่ มาตอนนั้น ส้มเขียวหวานก็ได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ มีมะขามเทศ คือจั่งมะพร้าวน้ำหอมของเรา ก็สร้างรายได้ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ สร้างรายได้ได้แล้วพี่น้อง ภาพก็อาจจะบ่ชัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นเนาะ ที่แม่เด็บถ่าย เบิ่งแหน่พี่น้อง สะออนหลาย เป็นหน่วย เป็นลูก เป็นผลเนาะ บัดที่นี่เอาในแต่ละวัน ในแต่ละช่วงเวลาเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ตัวตนที่แท้จริง <laughs> ความค่ะ ลูกชาวนาคนทำสวนเกษตรกร โอ้ย พี่น้องคะ ออนซอน ออนซอนนำแม่เด็บบ่คะ เราชอบอะไรเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮามักอีหยัง โอ้ โอ้ ย่างกะเซหน้าเซหลัง ตกสูงตกต่ำ อันเพิ่นขุด อันนี้ ไปตะปลูกหญ้าเพิ่นเนาะ มันแม่เด็บ อันนี้ เราชอบอะไรเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮามักอีหยัง โอ้ โอ้ ย่างกะเซหน้าเซหลัง ตกสูงตกต่ำ อันเพิ่นขุด อันนี้ ไปตะปลูกหญ้าเพิ่นเนาะ มันแม่เด็บ อันนี้ เอาในแต่ละวัน ในแต่ละช่วงเวลาเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ตัวตนที่แท้จริง <laughs> ความส้มเขียวหวานก็ได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ มีมะขามเทศ คือจั่งมะพร้าวน้ำหอมของเรา ก็สร้างรายได้ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ สร้างรายได้ได้แล้ว เป็นไง ยามอันนี้ก็นอนเก็บเอาเลยมาที่นี่ พุ้นนะ เป็นย่อยๆ อยู่ นี่แหละพี่น้อง ความสุข นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ชีวิตตัวตนที่แท้จริงของแม่เด็บล่ะนี่ <laughs> ตัวตนที่แท้จริงเนาะ โอ้ย สะออนน้อง มีความสุขเนาะ มีความสุขที่เฮาได้เฮ็ดได้สร้าง แล้วก็เห็นเพิ่นเจริญงอกงาม เฝ้าดูว่าการเจริญเติบโตของเขา สะออนดอกเป็นย่อยๆ เป็นแต่เหง้าไปเลยเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ลูกชาวนาคนทำสวนเกษตรกร โอ้ย พี่น้องค่ะ ออนซอน ออนซอนนำแม่เด็บบ่คะ ออนซอนบ่ เบิ่งแหน่ เป็นย่อยๆ อยู่เนาะ เป็นลากๆ อยู่ มาตอนนั้น มื้อนี้ก็มาเลาะฟังทางต้นมะเฟียง มะไฟ มะกรูด มะนาว <laughs> แม่เด็บก็ว่าไป ก็จะประมาณนี้ มื้อนี้ก็มาเลาะฟังทางต้นมะเฟียง มะไฟ มะกรูด มะนาว <laughs> แม่เด็บก็ว่าไป ก็จะประมาณนี้ พืชเห็นต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้เพิ่นเจริญงอกงามมา มันก็เป็นความสุขอันในทางใจของคนชอบปลูกเนาะค่ะเนาะ คนชอบปลูกพวกเนี้ยพี่น้อง สะออนดอกเป็นย่อยๆ เป็นแต่เหง้าไปเลยเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้ออกดอกหลายปานนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่แหละความสุขของเราเนาะ คนทำสวน ส้มเขียวหวานก็ได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ มีมะขามเทศ คือจังมะพร้าวน้ำหอมของเรา ก็สร้างรายได้ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ สร้างรายได้ได้แล้ว มาดูมะไฟของเราเบิ่งเนี่ย ดอกเป็นย่อยๆ สะออน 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 แม่เด็บ <laughs> สะออนหลาย ก็มีความสุขกับตรงนี้ค่ะพี่น้อง ตอนเช้าเลาะสวนข้าวโพด <laughs> ยามมื้อแลงเลาะสวนผักหวาน เลาะสวนผลไม้ค่ะ ออนซอนบ่ เบิ่งแหน่ เป็นย่อยๆ อยู่เนาะ เป็นลากๆ อยู่ มาตอนนั้นเบิ่งแหน่ ยามอันนี้ก็นอนเก็บเอาเลย มาที่นี่ พุ้นนะ เป็นย่อยๆ อยู่ นี่แหละพี่น้อง ความสุข ย่างคาตั้งแต่อันนี้ โอ้ย สะออน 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 พี่น้อง เวลาเฮาเห็นเนาะ เพิ่นบ่ทันได้ออกดอกหลายปานนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่แหละความสุขของเราเนาะ คนทำสวน เพิ่นบ่ทันได้ออกดอกหลายปานนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่แหละความสุขของเราเนาะ คนทำสวน พืชเห็นต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้เพิ่นเจริญงอกงามมา มันก็เป็นความสุขอันในทางใจของคนชอบปลูกเนาะค่ะเนาะ คนชอบปลูกพวกเนี้ยพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเลาะฟังทางต้นมะเฟียง มะไฟ มะกรูด มะนาว <laughs> แม่เด็บก็ว่าไป ก็จะประมาณนี้น้อง มีความสุขเนาะ มีความสุขที่เฮาได้เฮ็ดได้สร้าง แล้วก็เห็นเพิ่นเจริญงอกงาม เฝ้าดูว่าการเจริญเติบโตของพืช เห็นต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้เพิ่นเจริญงอกงามมา มันก็เป็นความสุขในทางใจของคนชอบปลูกเนาะค่ะเนาะ คนชอบปลูกเนี่ยพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้ออกดอกหลายปานนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่แหละความสุขของเราเนาะ คนทำสวนเอาในแต่ละวัน ในแต่ละช่วงเวลาเนาะ นี่แหละพี่น้อง ตัวตนที่แท้จริง <laughs> ความ ย่างคาตั้งแต่อันนี้ โอ้ย สะออน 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 สะออนพี่น้อง เวลาเฮาเห็นเนาะ เพิ่นบ่ทันได้ออกดอกหลายปานนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่แหละความสุขของเราเนาะ คนทำสวน ตอนเช้าเลาะสวนข้าวโพด <laughs> ยามมื้อแลงเลาะสวนผักหวาน เลาะสวนผลไม้ค่ะ ส้มเขียวหวานก็ได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ มีมะขามเทศ คือจั่งมะพร้าวน้ำหอมของเรา ก็สร้างรายได้ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ สร้างรายได้ได้แล้ว เอาในแต่ละวัน ในแต่ละช่วงเวลาเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ตัวตนที่แท้จริง <laughs> ความเนาะ ส้มเขียวหวานเฮาก็มี ลิ้นจี่ ลำไย ปลูกหมดทุกอย่างแหละค่ะพี่น้องค่ะ ลองเบิ่งว่าอันไหนจะได้กินไม่ได้กินเนาะ ย่างคาตั้งแต่อันนี้ เอาน้ำหอมของเรา ก็สร้างรายได้ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ สร้างรายได้ได้แล้ว เอาในแต่ละวัน ในแต่ละช่วงเวลาเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ตัวตนที่แท้จริง <laughs> ความเนาะ ส้มเขียวหวานเฮาก็มี ลิ้นจี่ ลำไย ปลูกหมดทุกอย่างแหละค่ะพี่น้องค่ะ ลองเบิ่งว่าอันไหนจะได้กินไม่ได้กินเนาะ